สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านผู้คนแรงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่า ถึง เหรียญนี้ฮะ ก็คือเดี๋ยวนะครับจะตูให้ดูฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือเหรียญของหลวงปู่ บุตรดาถาวโรนะครับ แห่งวัดกลางชูศรี จังหวัดสิงห์บุรีฮะที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีฮะนี่ด้านหลังนี่ฮะที่เขียนว่าปี สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2534 ฮะเป็นรุ่น เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าที่ละ รุ่นรักบ้านเกิดนะที่ว่าที่สร้างในที่ระลึกในการ พุทธาภิเษก รูปเหมือนหลวงปู่บุดานี่นะฮะดูตามหลังเหรียญนะฮะ ถาวโร วัดพดุงธรรมฮะอำเภอบ้านหมี่ฮะ จังหวัดลพบุรีฮะอันนี้สร้างที่วัด พดุงธรรมฮะ ก็คือ เป็นอีกวัดหนึ่งที่หลวงปู่บุดาท่านได้ไป สร้างไว้วัดนี้ฮะที่หนองเฟินหักที่ อำเภอบ้านหมี่นะฮะ หลวงปู่ บุดานี่ท่านเป็นใครเพื่อนๆ ที่ว่าเพิ่งหัดจะสะสมพระใหม่ๆนี่ก็จะ สงสัยว่า หลวงปู่บุดานี่ท่านเป็นใคร หลวงปู่บุดาถาวโรนี่ท่าน เป็นคน จังหวัดลพบุรีฮะเกิดที่อำเภอโคกสำโรงนะฮะ ก็ ท่านเกิดเมื่อพ.ศ. 2437 ฮะอันนี้เหรียญนี่ปี34นี่ฮะเนี่ย ปี34นี่ท่านเท่ากับว่าท่านอายุ97นะฮะตอนที่สร้างนี่ก็คือในยุคหลังๆ แต่ว่าหลวงปู่บุดานี่ท่าน โด่งดังมากฮะถ้าเป็นแบบ เซียนพระสมัยก่อนที่สมัยที่ว่ายุค ก่อนๆนี่เขาจะ เล่นหาหรือว่านับถือมากเนื่องจาก หลวงปู่บุดานี่ท่านเป็นสายปฏิบัติฮะสายปฏิบัติคล้ายๆหลวงปู่มั่นอาจารย์ฟั่นอะไรอย่างนี้เลยฮะ ก็คือท่านเดินธุดงค์มัคควัตจนเขาว่ากันว่านะหลวงปู่บุดานี่ท่านนี่ สำเร็จอภิญญาก็คือสำเร็จ อรหันต์เลยฮะเพื่อนๆ มีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อตอนสมัยท่านอายุสักประมาณ10 ขวบฮะ ท่านสามารถระลึกชาติได้ฮะ ระลึกชาติได้ถึงหลายชาติเลยฮะแล้วก็ท่านก็พูดไปเรื่อยอะพูดไปตามภาษาเด็กๆแต่ว่า ไม่มีใครสนใจก็คิดว่าเด็ก อายุแค่10 ขวบก็พูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนมาตอนหลังๆ จนมีมาครั้งหนึ่งฮะครั้งหนึ่งก็คือ หลวงปู่บุดาในท่านระลึกชาติได้ชาติหนึ่งก็คือ โยมพ่อของหลวงปู่บุดาในปัจจุบันเนี่ย ก็คือเป็นพี่ชายในอดีตชาติของหลวงปู่บุดา แล้วก็มีสัญญามั่นหมายกับ พี่ชาย คนในอดีตชาติเนี่ยว่า จะเลี้ยงดูหลวงปู่บุดาอย่างดี แล้วก็จะไม่มีการทุบตีไม่มีการด่าทออะไรทั้งสิ้นเลยฮะ ก็ จน ชาติก่อนนะชาติตอนที่หลวงปู่บุดาระลึกได้เนี่ยก็คือเสียชีวิตแล้วก็ ล้มหายตายจากกันไป แล้วจนมาในชาติปัจจุบันนี้ก็ ครับจนมาเกิด ใหม่เนี่ยฮะมาเกิดใหม่ก็คือพี่ชายของหลวงปู่บุดาในชาติก่อนเนี่ยมาเกิด ใหม่เป็นชื่อนายน้อยมงคลทอง ซึ่งเป็นบิดาของหลวงปู่บุดาเนี่ยแล้วหลวงปู่บุดาก็ตามมาเกิดเป็นลูกชายฮะ เป็นลูกชายของนายน้อยมงคลทองเนี่ย แล้วก็ พอโตขึ้นมาสัก10 กว่าขวบเนี่ย10 กว่าขวบอ่ะ หลวงปู่ตอนนั้นหลวงปู่บุดาท่านได้ระลึก ได้แล้วว่า นายน้อยมงคลทองเนี่ยเป็นพี่ชายสมัยก่อนที่มีพันธสัญญากันไว้แล้วว่าจะดูแลอย่างดีไม่ด่าทอไม่ทุบตีอะไร สักอย่างเลยจนมาอยู่วันหนึ่งไม่รู้ว่าหลวงปู่บุดาไปทำผิดอะไรสักอย่างเนี่ย ก็นายน้อยมงคลทองเนี่ยคือโยมพ่อของหลวงปู่บุดาเนี่ย ก็ ตีฮะ ตีไปทีหรือสองทีนี่นะฮะ พอตีเสร็จหลวงปู่บุดาก็วิ่งหนีร้องไห้แบบใหญ่โตเลยฮะร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจแล้วก็วิ่งหนี แล้วก็ตะ ระหว่างที่วิ่งไปนะพางก็ตะโกนไปว่า พ่อโกหกพ่อไม่รักษาสัญญาพ่อโกหกพ่อไม่รักษาสัญญาอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ตลอดเลยจนร้อนมาถึงแม่แม่ของหลวงปู่บุดาก็มาถามว่า ทำไมไปว่าพ่ออย่างนั้นนะ ว่าพ่อโกหกพ่อไม่รักษาสัญญา หลวงปู่บุดาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อ อดีตชาติก่อนเนี่ยนะ พ่อเคยเป็นพี่ชายของ หลวงปู่บุดาแล้วก็ได้เคยได้สัญญาไว้ว่าจะเลี้ยงดูอย่างดีจะไม่ด่าทอจะไม่ทุบตีอะไรสักอย่างเลย ก็ มาใน ชาตินี้พ่อผิดสัญญา คือพี่ชายเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยผิดสัญญา ทุบตีอย่างเงี้ยจนโยมพ่อได้ยินขนาดนั้น ในตอนนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะแต่ก็ตั้งแต่นั้นมา นายน้อย ก็ไม่เคยทุบตีหรือว่า ด่าทอหลวงปู่บุดาถาวโรนี่เลยฮะ เนี่ย แล้วก็สาเหตุที่หลวงปู่บุดาท่านห่มจีวรแบบนี้ฮะเพื่อนๆเห็นว่าจะเหมือนไม่เหมือนค่อยๆไม่เหมือนพระสงฆ์ฮะ จนเมื่อปีพ.ศ. 2478นะ ตอนนั้นหลวงปู่บุดากลับมาจากธุดงค์แล้วก็ไปจำพรรษาอยู่ที่กรุงเทพก็ ช่วงนั้นครูบาศรีวิชัยฮะ ครูบาศรีวิชัยฮะแห่ง ดอยสุเทพวัดดอยแม่ปิงแห่งดอยสุเทพ ต้องอธิกรณ์นะต้องมาที่ อธิบายให้ฟังหน่อยคือต้องอธิกรณ์คือต้องข้อหาที่ว่าส่งด้วยกันกล่าวหาหรือว่า ญาติโยมกล่าวหาต้องมา สอบสวนกันที่กรุงเทพนะแล้วมาหลวงปู่บุดาท่านได้ทราบว่า ครูบาศรีวิชัยท่านได้มา ที่กรุงเทพท่านก็เลยได้เดินทางไปหาแล้วก็ ตอนนั้นเรา หลวงปู่บุดานะท่านก็ห่มจีวรธรรมดาแต่ ไม่ได้ผ้าสังกติอย่างเงี้ยเนี่ยผ้าสังกติก็ ไปหาหลวง ครูบาศรีวิชัยครูบาศรีวิชัยท่านก็เห็น ก็รู้แล้วว่า ด้วยญาณของท่านอ่ะก็รู้แล้วว่าพระองค์เนี้ย ประพฤติแบบอยู่ในกรอบในธรรมคือแบบไม่ผิดวินัยไม่ผิดอะไรเลย แต่ว่าเหตุไหนยายไม่มีสังฆติ ท่านก็เลยพูดเป็นภาษาเนี่ยว่า ผมก็พูด แปลกๆเลยนะเพื่อนๆก็คือว่าเป็นนายฮ้อยอ่ะ ก็ควรทำให้ตัวให้เหมือนนายฮ้อย ไม่ใช่ทำตัวเหมือนอย่างอื่น อะไรเงี้ยประมาณนี้ครูบาศรีวิชัยท่านได้พูดอย่างเงี้ย หลวงปู่บุดาท่านได้ยินก็ได้ฟังก็ได้ฉุกคิดตั้งแต่นั้นมาหลวง ปู่บุดาเนี่ยก็ผ้าสังฆติตลอดนะแต่ว่าการห่มจีวรท่านเนี่ยจะห่มแปลกๆเนี้ยแต่ว่ามีสังฆติตลอดก็คือใช้ผ้าสามผืนคือมีสบง จีวรและสังฆติตลอดนะนี่ฮะ หลวงปู่บุดานี่ท่าน โด่งดังมากฮะจนหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคได้ ตั้งสมญานามว่าเป็น ฤาษีลิงขาวฮะ ก็คือตัวท่านจะออกขาวๆตัวเล็กๆแล้วก็ มีวัดปฏิบัติคืออยู่แต่ป่าอยู่แต่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเดินธุดงค์เป็นกิจวัตรเลย หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคเลย ตั้งสมญานามให้กับหลวงปู่บุดาว่า ฤาษีลิงขาวฮะนี่ฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นรักบ้านเกิดนะครับเพื่อนๆก็ ก็เล่นหาในระดับหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆไปเจอฮะนี่ฮะนี่ต้องดูฮะว่าเป็นแบบ นี่ฮะภาพคม เหรียญคมชัดมากฮะดูเดี๋ยวเป็นสองมิติเลยฮะถ้าไปดูหน้าๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นหน้าปกติแต่พลังนี้ฮะ นี่ฮะเป็นหน้าหนุ่ม ถ้าดูดิ มันเหมือนแบบ การแกะที่แบบสุดยอดมากนะฮะนี่ฮะสวยมากครับ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมพรพ่อบ้านผู้ทุกคนแรงนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ